เดี๋ยวเราจะทำไข่เจียวเห็ดเข็มทองนะคะ ไข่เจียวเห็ดเข็มทองนี่ก็ปรุงแล้ว มีน้ำปลา ซอสภูเขาทอง ชูรส แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ เดี๋ยวเราใส่น้ำมันเลยเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเห็ดลงก่อน เห็ดสุกง่ายนะคะ เห็ดสุกง่าย เห็ดสุกง่าย นิ่มตีไข่ลง3ฟองนะ ตีไข่ลง3ฟอง เพราะเห็ดเขา เยอะอยู่นะ ช่วงที่เรารอเห็ดให้เขาสุกนะคะ เห็ดนะคะ เรารอเห็ดให้สุก ก็ไม่สุกหรอกค่ะ ก็คือให้เขาถูกไฟ อ่อนๆลงไปอีกนิดนึง นี่ไข่3ฟองนะคะ ไข่3ฟอง เดี๋ยวเราเทไข่ลงเลยเนาะ ก็เป็นไข่เจียวธรรมดานี่แหละค่ะ เพียงแต่ว่าเราก็ วันนี้ไม่ใส่พริกนะคะ ไม่ใส่พริก แบบรสชาติจืดหน่อย เพราะเรา ทำเหมือนกับว่าให้เด็กกินด้วยอะค่ะ ไข่เจียวเห็ดเข็มทองนะคะ อยากรู้ว่าสิวันนี้จะกลับไข่ได้ไหม เดี๋ยวเราจะกลับไข่กันเลยเนาะ ข้างล่างคงสุกแล้วล่ะ สุกแล้ว โอ้โห อาจจะไม่สวยนะ อาจจะไม่สวยนะ แต่ก็จะพยายาม ทำให้ดีที่สุด เละไหมเนี่ย เอา หนึ่ง สอง สาม อ้าว ไม่ได้กลับไม่ได้เละเลย เละเลยค่ะ <laughs> ไม่เป็นไร เละก็ช่าง โอเค เป็นไข่คั่วไปแล้วกันเนาะ จากไข่เจียวเป็นไข่คั่วเลยนะ โอเค แค่นี้ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เห็ดก็สุก ขอให้เห็ดสุกพอ ก็นี่แหละ ถ้ามีเห็ดใส่เยอะมันก็เป็นอย่างนี้นะคะ ไม่สวยไม่เป็นไรเนาะ ขอให้กินได้ โอเคนะ ทำไงได้ล่ะ เราไม่ใช่กุ๊กอะที่จะอะไรนะ ฟึบไปอย่างนี้ได้นะคะ เราทำไม่ได้ โอเค ก็ขอให้เห็ดสุกเท่านั้นก็พอนะคะ เป็นไข่เจียวของเราได้เหมือนกัน โอเค ไข่เราก็จะได้ที่แล้วนะคะ ไข่เราก็จะได้ที่แล้วล่ะ นะคะ ก็ไม่เละนะ ก็ไม่เละนะ ก็ยังเป็นแผ่นอยู่ ก็คือถ้ามันไข่มันแข็งแล้วมันก็เป็นแผ่นอยู่ โอเคนะ เดี๋ยวเราเอาออกจากหม้อเลยนะ ขอให้เห็ดสุกก็พอนะคะ โอเคนะคะ